โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Let's Play HAY DAY นะครับ part ที่ 3 กันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็หลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ยนะครับเราได้ค้างคากันไว้ที่เลเวล7ใช่ไหมฮะวันนี้ครับผมเราก็อัพมา1เลเวลนะครับผมเป็นเลเวล8เนาะนะครับแล้วก็ได้ปลดล็อกนะครับเจ้าเตาป๊อปคอร์นเนาะนะครับผมซึ่งผมก็ได้แคปภาพมาให้ดูนะครับผมนะก็คือได้ปลดล็อกเตาป๊อปคอร์นแล้วก็เครื่องคั้นอ้อยเนาะนะครับซึ่งเจ้าเครื่องคั้นอ้อยเนี่ยผมสร้างเสร็จแล้วนะครับนี่นะฮะเครื่องคั้นอ้อยเครื่องแรกในฟาร์มของเรานะครับคือมันจะมีทั้งหมด2เครื่องนะแต่ว่าต้องเล่นไปถึงประมาณเลเวล80 กว่าๆนะครับมันถึงจะ ปลดล็อกมาให้อีก1เครื่องเนาะนะครับสำหรับเครื่องทำน้ำตาลเนาะนะครับนี่ฮะก็สามารถทำน้ำตาลทรายแดงได้นะครับผมแล้วก็น้ำตาลทรายขาวเนี่ยจะปลดล็อกเมื่อเลเวล13นะครับผมโอเค นะครับแล้วก็ เตาป๊อปคอร์นนะครับเดี๋ยวเราจะสร้างกันเลยนะครับซึ่งมันก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงเนาะนะฮะนี่เอามาสร้างวางไว้ข้างๆกับเครื่องคั้นอ้อยเลยนะฮะนี่ครับเตาป๊อปคอร์นนะฮะใช้เวลา8 ชั่วโมงนะครับผมในการสร้างเนาะนะครับตอนนี้ก็ผมก็ใกล้จะอัพเป็น เลเวล9กันแล้วนะครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปอัพเป็นเลเวล9พร้อมกันเลยนะฮะ โอเคนะครับเลเวล9นะครับปลดล็อกมาแล้วนะครับเลเวล9เพิ่มอะไรมาบ้างนะครับมีเตาบาร์บีคิวใหม่นะครับผมแล้วก็มีแปลงข้าวนะครับบวกให้อีก3เนาะนะฮะแล้วก็เราสามารถปลูกแครอทได้แล้วนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็เราสามารถปลดล็อกเนยนะครับผมในโรงผลิตนมได้เนาะนะครับแล้วก็ปลดล็อกแพนเค้กนะครับสามารถทำได้ที่เตาบาร์บีคิวนั่นเองนะครับ ก็ของตกแต่งนะครับผม3ชิ้นเนาะนะฮะก็จะมีบ้านนกแล้วก็กองฟางแล้วก็ ดอกเดซี่เนาะนะฮะ ก็นะครับแล้วก็สิ่งที่ปลดล็อกมาในเลเวล9นะครับก็คืออีเวนต์นั่นเองนะครับผมซึ่งเราสามารถเริ่มทำอีเวนต์บางอีเวนต์ได้แล้วนะครับผมในสำหรับเลเวล9เนาะนะฮะนี่ฮะอย่างเช่นอีเวนต์รถกระบะ EXP คูณ2นะครับอะไรแบบนี้นะฮะเราสามารถทำได้แล้วนะฮะนี่นะครับสังเกตที่ EXP ของเรานะครับมันจะเป็นสีม่วงๆนะครับแปลว่าเราได้เข้าร่วมอีเวนต์นี้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่เป็นไงนะครับเดี๋ยวเราส่งไปเลยนะครับนี่ฮะ84นะครับผมโอ้อันนี้ได้ตั้ง200กว่า XP เลยนะครับซึ่งเลเวลเนี่ยมันจะอัพเร็วเป็นพิเศษนะฮะ แต่ผมแนะนำนะครับอย่าเพิ่งอัพเลเวลเร็วนะครับเกินไปนะครับผมเพราะว่าเรา มันจะทำให้เราเนี่ยซื้อเครื่องไม่ทันเนาะนะครับเนี่ยเห็นป่ะอย่างเช่นเตาบาร์บีคิวเนี่ยตั้ง730เหรียญนะฮะก็บางคนเนี่ยแบบโอ้โหปลดล็อกมาเลเวล9แล้วนะครับยังไม่ทันซื้อเครื่องคั้นอ้อยเลยนะครับผมอะไรแบบนี้นะฮะก็ แนะนำนะครับว่าให้แบบอย่าเพิ่งอัพเลเวลไปเร็วเกินนะครับผมให้มันแบบเล่นไปเรื่อยๆอัพไปเรื่อยๆนะครับผมเน้นหาเหรียญดีกว่านะครับเน้นหาเงินดีกว่านะครับหาเงินยังไงนะครับผมก็ผมแนะนำนะให้ปลูกข้าวแล้วกันนะครับผมจะแนะนำให้ปลูกข้าวขายนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าข้าวเนี่ยมันโตเร็วนะครับผมแล้วก็ สามารถขายออกได้เร็วนะครับผมก็วางขายไปเลยครับ10ต้น10บาทนะครับผมหรือใครอยาก hardcore หรืออยากได้เหรียญเร็วๆหน่อยก็เพิ่มไป36บาทเลยนะครับซึ่งมันต่างกันยังไงนะครับมันต่างกันตรงที่ว่า10ต้น10บาทเนี่ยมันจะขายออกเร็วครับคุณผู้ชมขายออกเร็วมากนะครับแต่ถ้าเราปรับเป็น36เหรียญเนี่ยก็คือเต็มราคาเลยนะฮะมันจะขายออกช้ามากนะคุณผู้ชม จากที่ประสบการณ์ที่ผมเคยเล่นมานะครับก็ผมก็บอกได้เลยว่า36บาทเนี่ยขายยากกว่า10บาทนะครับผมซึ่งถ้าผมแนะนำนะครับผมให้ขายเป็น10ดีกว่านะครับผมมันจะได้แบบขายออกเร็วนะครับผมเราเน้นขายออกเร็วนะครับแล้วก็เงินมันก็พอได้บ้างนะครับผมไม่ต้องอะไรมากมายเนาะนะครับก็พอได้นั่นแหละนะครับนี่ก็วางไปเลยนะครับโอเคผมจะยังไม่ติดหนังสือพิมพ์นะเพราะว่า ผมจะวางให้เต็มก่อนแล้วผมจะค่อยติดหนังสือพิมพ์นะครับผมมันจะได้คุ้มเนาะนะฮะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากขายแบบได้เงินแบบว่ายังไงล่ะไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับผมก็ปลูกพวกอ้อยก็ได้นะครับผมสำหรับเลเวล9เนาะนะครับปลูกเป็นอ้อยนะครับไม่ก็แครอทก็ได้นะครับผมมันจะ ขายออกได้ดีนะครับผมหรือปลูกถั่วก็ได้นะครับผมแต่ว่าถั่วเนี่ยมันจะได้แค่108เหรียญนะฮะแต่ถ้าเป็นอ้อยเนี่ยนะครับ10ต้นเนี่ยมันจะตั้ง144บาทเลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับผมก็แนะนำว่าให้ปลูกอ้อยเนาะนะครับมันจะ โตใน30นาทีเนาะนะครับพอ30นาทีนะครับเราทำอะไรเสร็จแล้วก็เข้ามาเกี่ยวครับเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ขายนะครับแล้วก็ปลูกอ้อยใหม่นะฮะโอเคนะครับคือเราเกี่ยวแล้วเราก็ปลูกกลับลงไปก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาขายนะฮะอย่าไปเก็บเสร็จปุ๊บเนี่ยเอามาขายเลยนะครับก็คือเดี๋ยวเราขายเพลินนะครับผมแบบวางขายเพลินไม่มี พืชไปปลูกอะไรแบบนี้นะครับผมก็แนะนำว่าให้เก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ยนะครับแล้วคุณก็ปลูกก่อนนะครับผมแล้วค่อยเอามาขายเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับจาก ผมนะครับผมจากประสบการณ์ที่เคยเล่นมาเนาะนะฮะก็นี่ครับเกี่ยวเลยนะครับคือนะครับถ้าเกิดว่าเราไปขายเลยเนี่ยนะฮะคือมันก็จะได้แหละนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราขายเพลินไปนะผมมันจะไม่เหลือ พืชเนี่ยมาปลูกนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะเมื่อเราปลูกลงไปแล้วเนี่ยมันจะเหลือแค่17เองนะครับผมเมื่อกี้ได้ตั้งเท่าไหร่30นะฮะเห็นไหมครับเหลือแค่16เองนะครับขายไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะติดหนังสือพิมพ์ให้ดูนะครับคือมันจะขายออกเร็วมากเว้ยคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ ข้าวเนี่ยขายออกเร็วมากนะครับในราคานี้นะครับแล้วก็10ต้น1เหรียญนะฮะขายออกเร็วมากนะครับแต่ว่า ผมแนะนำว่าให้ขาย10ต้น10บาทดีกว่าเพราะว่าเราจะได้เงินด้วยเนาะนะฮะเราจะได้แบบไม่ขาดทุนเกินไปอะไรแบบนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าคนมีเวลาก็แนะนำให้ปลูกข้าวเหมือนผมเลยนะครับปลูกข้าวไปเรื่อยๆนะครับผมปลูกเนี่ยฮะปลูกข้าวเสร็จแล้วก็เล่นอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับผมอ่านหนังสือไปนะครับพอมันโตก็เกี่ยวนะครับเกี่ยวเสร็จก็ปลูกปลูกเสร็จก็ขายนะฮะขายเสร็จแล้วก็นั่งรอข้าวมันโตแล้วก็เก็บเกี่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับวนลูปไปแบบนี้นี่ฮะ พูดไม่ทันขาดคำเลยนะครับผมโอ้โหคนมาซื้อแล้วนะครับเป็นฟาร์มรัสเซียด้วยนะฮะนี่คือเป็นภาษารัสเซียนะนี่ครับ เป็นฟาร์มรัสเซียมาซื้อด้วยนะครับโอ้โหนะครับโอเคนะครับก็นะฮะก็ปลูกข้าวไปเรื่อยๆเลยนะครับยาวๆไปครับคุณผู้ชมแล้วก็ภารกิจรถกระบะนะครับก็เราก็ทำบ้างก็ได้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากทำก็ทำนะฮะใครไม่อยากทำก็ดึงทิ้งไปแบบนี้นะครับ <laughs> ดึงทิ้งไปเลยนะครับให้ภารกิจมัน งอกมาใหม่นะครับผมแล้วเราค่อยทำเนาะเนี่ยครับมีกล่องด้วยนะครับ กล่องมันต้องใช้เพชรในการเปิดอ่ะมันล็อกนะครับผมกดกากบาทไปนะฮะคือเราจะสามารถเปิดกล่องฟรีได้เป็นบางกล่องเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับแล้วมันก็จะโผล่ขึ้นมาแบบบางช่วงเวลาเท่านั้นนะครับไม่ฟาร์มเราก็ฟาร์มเพื่อนนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าไปฟาร์มเพื่อนเนี่ยนะครับให้ส่อง กล่องสีแดงนะครับผมไว้นะครับมันจะมีกล่องเล็กนะครับกล่องใหญ่นะครับอะไรแบบนี้นะกล่องใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเราโชคดีเราจะเปิดได้เพชรแบบเยอะมากนะคุณผู้ชม15เม็ดหรือ20เม็ดนี่แหละนะครับคือมันได้เยอะมากอันนี้คือกล่องแบบกล่องระดับเล็กนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะถ้าเกิดว่าเรามาฟาร์มเพื่อนเนาะนะครับหรือฟาร์มเก๊กก็ได้นะมันจะมีกล่องออกมานะครับผมก็เนี่ยฮะ เปิดไปเลยเห็นไหมครับมันจะได้นะครับคือมันจะได้เป็นบางกล่องเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะครับสมัยก่อนนี่แบบโอ้โหทำบั๊กกล่องกันนะครับผมจำได้ไหมฮะเมื่อประมาณ 3-4 ปีก่อนมันมีบั๊กกล่องนะครับ นะครับพอมันมีบั๊กกล่องเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ <laughs> เราก็ทำบั๊กกล่องกันเลยนะครับแบบกล่องไหนเปิดไม่ได้ก็ปิดเน็ตนะครับปิดเน็ตนะครับแล้วก็เปิดใหม่นะครับแล้วก็เปิดอีกนะครับผมอะไรแบบนี้นะมันเป็นแบบสูตรบั๊ก เวอร์ชันเก่านะครับผมซึ่งเวอร์ชันใหม่ไม่สามารถทำได้แล้วนะครับปีใหม่ๆเนี่ยคือ2 ปี 3 ปีหลังเนี่ยคือมันไม่สามารถทำบั๊กนี้ได้แล้วนะนะเป็นบั๊กที่คลาสสิกสุดๆนะครับใครทันนี่แบบโอ้โห บ่งบอกอายุในการเล่นเกมนี้ได้เลยนะฮะ นะครับมันมีบั๊กกงบั๊กกล่องนะครับแล้วก็ไอ้บั๊กไอ้รถหมุนวงล้อตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะมีเหมือนกันนะครับผมบั๊กแบบเวลาเราหมุนเราได้ของที่เราไม่ต้องการนะครับเราก็แบบสามารถแบบปิดเน็ตแล้วก็เปิดเน็ตใหม่แล้วก็หมุนใหม่ได้อะไรแบบนี้ให้เกมมันรีนะครับแล้วเราก็จะเข้ามาแล้วก็หมุนได้ใหม่อะไรแบบนี้นะมันจะเป็นบั๊กนะครับผมคือมันจะหมุนถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการเราก็ทำบั๊กนะฮะให้ จนกว่ามันจะได้ของที่เราต้องการอะไรแบบนั้นนะครับผมอันนี้ก็คือไม่เกี่ยวนะนี่ก็คือพูดให้ฟังว่ามันเคยมีบั๊กแบบนี้อยู่จริงๆนะคุณผู้ชมนะครับบั๊กกล่องนะครับแล้วก็บั๊กหมุนวงล้อนะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้คลิปใน YouTube มันก็ยังมีอยู่นะคุณผู้ชมนะครับมันเป็นคลิปเมื่อ 3-4 ปีก่อนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับหรือไม่ก็อาจจะ5 ปี 6 ปีก่อนนะครับผมคือจำไม่ได้แม่นเท่าไหร่นะครับผมซึ่งผมก็เล่นเกมนี้มานานนานนานมากแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ ก็พอมีประสบการณ์นะที่จะบอกคุณผู้ชมได้ว่ามันมีอะไรผ่านมาบ้างเนาะนะก็เล่นๆหยุดๆเล่นๆหยุดๆนะครับเพิ่งมาจริงจังเมื่อ2 ปีที่แล้วเองนะครับผมจริงจังกับการเล่นฟาร์มเนาะนะครับโอเคพูดมากไปนะครับลืมปลูกข้าวเฉยเลยนะฮะ โอเคนะครับปลูกแล้วก็ ขายไปนะครับผมไม่ต้องอะไรมากมายนะฮะ โอเคนะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะมาทำอาหารสัตว์ด้วยนะคุณผู้ชมนะครับแบ่งมาทำ อาหารสัตว์บ้างนะ โอเคนะครับอาหารสัตว์นี่ก็ จำเป็นนะครับในการทำฟาร์มเนาะนะครับทำเนยไปนะฮะ โอเคใส่เนยไปเลย2ช่องนะครับคือเลเวลแรกๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเรามีเพชรนะครับแนะนำให้เราเปิด ช่องผลิตโรงผลิตนมไปเลยนะครับก็เปิดไปเลยนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับก็ตอนนี้ผมยังไม่เปิดนะครับเพราะว่าให้มันสักเลเวลเกือบ20ก่อนนะผมถึงจะค่อยมาเปิดช่องโรงผลิตนมเพิ่มนะครับเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับเรา ถึงเราเปิดไปนะครับเราก็แบบไม่ค่อยได้ทำอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่านมมันก็แบบ นะเราก็เก็บมาเรื่อยๆได้นะครับผมซึ่งวัวตอนนี้ผมก็มีอยู่แค่4ตัวนะครับถามว่าทำไมผมไม่ซื้อ5ตัวนะครับใจเย็นๆเดี๋ยวผมก็ซื้อเองนะครับ <laughs> ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรา วางแปลงกันหน่อยนะครับแหมอัพเลเวลมานะครับลืมวางแปลงผักเลยนะฮะ โอเคนะครับผมจะวางแบบแปลงผักนี้นะครับแล้วก็เฉียงขึ้นไปข้างบนนะครับผม นะครับก็โอเคเดี๋ยวรอข้าวโตก่อนนะครับเดี๋ยวปลูกไปเดี๋ยวมันโตไม่ทันกันนะครับ โอเคนะฮะมาซื้อขนมปังเหรอไม่มีหรอกนะครับอันนี้มาซื้ออ้อยนะครับไม่มีนะครับมีอยู่แต่ไม่ให้โว้ยนะครับคือไอคนที่มันมาซื้อของนี่มันราคาแบบนะมาซื้อกันราคาถูกถูกนะฮะโอ้โหแบบนะ แนะนำว่าอย่าขายนะครับผมคุณผู้ชมนะครับมันไม่ได้เงินเยอะหรอกนะครับอย่าไปขายเลยนะไม่คุ้มนะไม่คุ้มไม่คุ้มนะครับเนี่ยมาส่งรถกระบะดีกว่านะครับส่งรถกระบะส่ง เรือหรือไม่ก็วางขายของดีกว่านะครับได้คุ้มกว่าเยอะนะฮะ โอเคนะก็บ่นให้คุณผู้ชมฟังนะครับผม <laughs> บ่นไปเรื่อยนะครับพูดไปเรื่อยนะครับการเป็นเกมเมอร์เนี่ยมันต้องพูดเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะครับไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวจะเบื่อกันนะขนมปังข้าวโพดละกันนะฮะแล้วก็ขนมปังนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้เฮ้ยแล้วก็ ในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นกระดานความสำเร็จของเรานะครับผมก็คือเราสามารถมาดู quest ตรงนี้ได้นะครับแล้วเราก็ ทำตาม quest ได้เลยนะคุณผู้ชมนี่ครับมันก็จะมี quest เยอะแยะมากมายนะครับเป็นภารกิจให้เราทำเนาะนะครับแบบคือเราจะทำตอนไหนก็ได้นะครับคุณอัพไปเลเวล50ไปเลเวล100แล้วค่อยทำอะไรก็ได้นะครับผมคือมันจะแบบนับไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมมันไม่มีเวลาจำกัดนะครับสำหรับภารกิจความสำเร็จของเราอันนี้นะฮะประมาณนี้นะครับผมนี่ตอนเมื่อกี้ผมได้อะไรนะเก็บเกี่ยวว่องไวเหรอเก็บเกี่ยว50แปลงใน10นาทีโอ้โหสุดยอดมากนะครับ โอเคแล้วภารกิจต่อไปนะครับมันก็จะเมื่อเรากดแบบได้โบมา1อันนะครับผมแล้วเราก็ เนี่ยมันก็จะอัพเวลไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยอัพความยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็EXP กับเพชรก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมข้อดีของการทำกระดานความสำเร็จตรงนี้ก็คือเราจะสามารถได้รับ EXP ที่เยอะมากนะครับแล้วก็ได้เพชรด้วยนั่นเองนะครับประมาณนี้นะฮะสูงสุดก็ประมาณสัก4เม็ดมั้งนะครับ 3-4 เม็ดนะครับประมาณนี้นะครับผมก็เยอะอยู่นะถ้าเกิดว่าเราทำแบบครบทุกอันนะครับผมมันมีทั้งหมด 150 ภารกิจนะครับผมนะครับก็ไปเลื่อนอ่านแล้วก็ทำกันดูนะครับผมประมาณนี้นะฮะโอเคส่วนแพ็คฟาร์มนะครับผมคือเลเวลใหม่ๆเนี่ยนะครับฟาร์มใหม่ๆเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับหรือไม่ก็แบบคนที่เพิ่งกลับมาเล่นมั้งนะครับผมมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเป็นแบบแพ็คฟาร์มนะครับผมแบบ35 บาทนะครับได้เพชร50 เม็ดได้เงิน500 เหรียญนะครับแล้วก็ได้วัสดุอัพคลังนะครับอย่างละ3นะครับผมก็ถามว่าคุ้มไหมนะครับมันก็คุ้มแหละนะครับใครอยากเติมก็สามารถเติมกันได้นะครับคุณผู้ชมคือมันได้คือใครอยากจะเติมก็สามารถเติมกันได้นะครับผมมันแบบนะฮะมันก็คุ้มอยู่แหละนะครับผมก็ 50 เม็ดเลยนะแต่ว่าเราเสียไปแค่35 บาทนะครับแถมเราได้ของอัพคลังอะไรมาด้วยนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อก็ซื้อไปนะครับผมคือถ้าผมแนะนำนะก็แนะนำว่าถ้าเกิดมีเงินก็ซื้อไปครับมันแค่แบบ35 บาทเองนะครับผมถูกๆนะครับผมไม่แพงมากนะครับ ก็เป็นเรื่องของแพ็คนะครับผมก็มีระยะเวลา24 ชั่วโมงนะครับผมเวลามันขึ้นมาครั้งหนึ่งนะครับผมก็ใครจะซื้อก็สามารถซื้อได้เนาะนะฮะอันนี้ก็พูดเฉยๆแหละนะครับผม <laughs> คือผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะซื้ออะไรหรอกนะครับผมฟาร์มนี้ผมตั้งใจจะแบบเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะเพราะว่าแบบบางคนก็เริ่มเล่นไปพร้อมผมนะอันนี้ผมก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากนะที่แบบมีบางคนเล่นไปปุ๊บเนี่ยนะครับก็มีกำลังใจในการเล่นแบบพี่ผมมีกำลังใจในการเล่นมากเลยอะไรแบบนี้นะก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมจะได้มีกำลังใจในการเล่นต่อไปนะครับแล้วก็ทำแล้วก็เหมือนแบบสร้างกำลังใจให้คุณผู้ชมได้ เล่นเกมนี้ต่อไปเนาะนะครับซึ่งบางคนก็แบบท้อนะครับเล่นเกมฟาร์มนี้แล้วแบบท้อจังเลยพี่หาของยากมากอะไรแบบนี้นะครับก็คือแนะนำว่าให้หาคลิป Hay Day ดูนะครับผมเรื่อยๆนะครับผมคือมันจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะครับผมและมันทำให้เราแบบนะมีแรงในการเล่นเกมเพิ่มมากขึ้นนะครับผมเนาะก็เป็น trick ของผมนะ trick ส่วนตัวเวลาผมเบื่อ Hay Day นะครับผมก็แบบเล่นเกมอื่นบ้างนะครับหรือแบบผมจะเล่นเกมอื่นบ้างนะครับหรือแบบผมก็จะไปดู content creator ต่างประเทศพวกHay Day นี่แหละนะฮะก็ผมก็จะไปดูนะครับผมดูเขา ไปนะครับผมเขาทำฟาร์มอะไรแบบนี้ก็ดูเขาไปเรื่อยๆนะครับผมนะฮะมันจะแบบมันได้แรงบันดาลใจกลับมาจริงๆนะคุณผู้ชมก็พูดพร่ำทำเพลงมากไปนะผมไม่มีอะไรนะครับผมเพราะว่าเราก็เกี่ยวข้าวแล้วก็รอข้าวโตนะฮะไม่มีอะไรมากมายนะครับโอเค หนังสือพิมพ์ก็ตอนนี้แนะนำว่าถ้าไม่จำเป็นหรือถ้าไม่เจอของที่มันแบบถูกจริงๆก็อย่าไปซื้อนะครับผมเพราะว่า มันจะทำให้เราแบบเสียเงินนะครับอย่างเช่นข้าว10ต้น1บาทเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปซื้อนะครับแล้วก็มาขายต่อในราคา10บาทนะครับผมก็คือขายเอากำไรนั่นแหละนะฮะก็ถ้าเกิดว่าเจอนะก็ไปซื้อมาแล้วก็แบบเอามาขายต่ออะไรแบบนี้ก็ได้นะฮะข้าวโพด10ต้น20บาทอะไรแบบนี้นะเอามาขายต่อได้นะครับมันจะทำให้เรามีเงินเยอะขึ้นนะครับผมประมาณนั้นนะครับโอเคข้าวโตแล้วเกี่ยวไป เลยนะฮะโอ้ยุ้งฉางเต็มไม่เป็นไรนะฮะยุ้งฉางเต็มแล้วก็เอามาขายสิครับคุณผู้ชม นี่ขายไปเลย ครับโอเคแล้วก็ติดป้ายประกาศด้วย เย้นะฮะ ผมก็จะปลูกข้าวไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมที่จะปลูกพืชอย่างอื่นด้วยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าพืชอย่างอื่นเนี่ยเรามีไม่พอนะครับหรือว่าเรามีต่ำกว่า3หรือ2นะครับแนะนำว่าให้ปลูกนะครับผม ให้ปลูกนะเดี๋ยวมันจะหาไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวมันจะหมดนะครับเวลาเราจะทำอาหารทรงอาหารสัตว์แบบนี้มันจะไม่มีนะครับก็ถ้าเกิดว่าเหลือต่ำกว่า3อะไรแบบนี้ผมก็จะปลูกนะครับผมอันนี้ก็ยังพอได้อยู่นะครับ ผมก็จะปลูกข้าวอย่างเดียวนะครับแนะนำว่าแบบให้ปลูกแบบวันละครั้งก็ได้นะครับผมพวกถั่วพวกแครอทพวกข้าวโพดอะไรพวกนี้นะครับให้ปลูกแบบวันละ1ครั้งอะไรแบบนี้ก็ได้วันละ 2-3 รอบก็ได้นะครับผมเพื่อให้มีอาหารสัตว์ที่จะมาเลี้ยงสัตว์เนาะนะฮะเพราะว่าสัตว์เนี่ยมันจะให้เลเวลกับเรานะครับแล้วก็มันก็จะเป็น ส่วนผสมนะครับในการทำวัตถุดิบอื่นๆเนาะ ประมาณนี้นะครับนี่มาซื้อไข่อีกแล้วเนี่ยมาซื้อไข่เราอีกนะฮะ3,012นะครับ ขายไปเลยนะเพราะว่าไข่ผมเยอะนะครับขายไปเลยนี่นะครับเรารวย นะครับรวยแต่เขืออย่าผวนนะ <laughs> อย่าไปผวนนะนะครับโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป Let's Play HAY DAY ต่อไปด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย